ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
เฮียไตรภพ ปิยนันทวารินทร์ ผู้บริหารปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป ฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี แจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพนักงาน ที่บริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัดเลขที่ สี่เก้าเก้าทับเก้า ถนนพุทธรักษา ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายไตรภพ ปิยนันทวารินทร์ และดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวารินทร์ สองผู้บริหารบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัด ร่วมสักการะศาลพระพรหมและศาลตายาย ภายในบริษัท เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนายไตรภพ ปิยนันทวารินทร์ ประธานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัด ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี หลังจากนั้นผู้บริหารบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัด ได้ร่วมแจกหน้ากากอนามัยและเครื่องอุปโภคบริโภค ประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ขนมและนมถั่วเหลืองให้กับพนักงานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัด และบริษัทในเครือ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ รวมทั้งยังเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับพนักงานทุกคน ร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยมีหัวหน้างานรวมทั้งพนักงานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัด ร่วมมอบกระเช้าและร่วมกล่าวคำอวยพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ให้กับนายไตรภพ ปิยนันทวารินทร์ ประธานบริษัทปิยะซันอินเตอร์กรุ๊ป จำกัดในครั้งนี้ด้วย ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด